พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง จอมกษัตริย์จะเสด็จมา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ทางภาคเหนือนะครับที่เชียงใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คริสตจักรของเรานะครับที่พันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ก็ได้รับผลกระทบนะครับจากพายุฝนฟ้าคะนองที่ค่อนข้างรุนแรงติดต่อกันมา สองสาม วันนะครับ ทำให้ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ก็ดีกิ่งไม้ประตูรั้วหลังคาแล้วก็มะม่วงนะครับที่เราปลูกไว้ในบริเวณในพื้นที่นี้ก็ได้รับความเสียหายมากพอสมควรนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีใครได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้นนอกจากว่าอุปกรณ์ข้าวของเสียหายกันนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับซึ่งผมก็ได้คุยกันแล้วก็ได้ให้กำลังใจกับอาสาสมัครด้วยกันนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราทั้งหลายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำฟ้าสายฝนสายลมแสงแดดพายุ ลูกเห็บก็ดีอะไรก็ดีที่เกิดขึ้นนั้นพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้กับทั้งคนอธรรมและคนชอบธรรมเสมอหมายความว่าเสมอเหมือนกันเท่าๆกันไม่มีใครได้มากได้น้อยนะครับใครจะพบตอนไหนอย่างไรแรงกว่ากันอย่างไรเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาทิศทางเส้นทางของพายุนะครับซึ่งรอบนี้ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับที่สุสานคริสเตียนของเราก็มีพายุกระหน่ำกิ่งไม้หักมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับซึ่งก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เกินกำลังเกินความควบคุมที่มนุษย์เราจะควบคุมได้เนี่ยก็เริ่มรุนแรงมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับยิ่งเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดโควิด สิบเก้า การติดเชื้อการแพร่เชื้อต่างๆก็กล้ำกลายใกล้ตัวเราเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับขอบคุณพระเจ้าดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังครับเวลาเราพบกับสิ่งเลวร้ายพบกับปัญหาวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น วางใจในพระเจ้าเถอะนะครับเพราะว่าเราอายุอานามก็เกิดมาอยู่ในการทรงนำของพระเจ้านะครับเมื่อพระเจ้าประทานลมหายใจให้กับเราก่อร่างสร้างชีวิตของเราถักทอเราขึ้นอยู่ในครรภ์ของมารดาเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรเราจะกินจะอยู่สถานะความเป็นอยู่ครอบครัวในอนาคตตอนที่อยู่ในครรภ์ของมารดาที่พระเจ้าก่อร่างสร้างเราไว้นั้นนะครับเราไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะอยู่ได้มาถึงขนาดนี้เราจะเป็นอย่างไรเราจะอยู่อย่างไรแต่ขอบคุณพระเจ้าเราก็ผ่านมาพอสมควรนะครับดังนั้นเมื่อถึงเวลานี้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านะครับอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดถ้าหากว่าถึงเวลาที่พระเจ้าจะให้เรามีโอกาสได้พักสงบในวิธีการใดก็อยู่ในความเมตตาของพระเจ้าอยู่ในจังหวะเวลาแผนการของพระเจ้าเราจะไม่ไป วุ่นวายอะไรมากมายไปดิ้นรนไปตีโพยตีพายหลบขุดทำหลุมหลบภัยหรือทำอะไรที่มันเกินความเป็นจริงที่เราจะกระทำได้หรือคนทั่วไปจะกระทำกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะ รวยล้นฟ้ายากจนข้นแค้นสูงต่ำดำขาวอย่างไรไม่พ้นความตายไม่พ้นการที่เราจะต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดก็แล้วกันให้เรามีความสุขและก็ดำเนินชีวิตติดสนิทอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อไปด้วยความเชื่อด้วยความไว้วางใจขอพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่จะดูแลเราเพราะพระองค์ทรงเห็นเรามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าคือเราเป็นลูกของพระองค์พระองค์ทรงหวงแหนเราเหมือนแก้วตาดวงใจของพระองค์นะครับผลงานน้ำมืออะไรต่างๆของเราที่กระทำนั้นไม่สามารถจะนำมาเป็นเครดิตที่จะขอพระเจ้าเมตตาชีวิตหรืออวยพรอะไรต่างๆได้อยู่ที่น้ำพระทัยอยู่ที่ความเมตตาของพระเจ้าแต่สิ่งที่เราวิงวอนขอความเมตตาได้ก็คือพระองค์ทรงมองเราทอดพระเนตรดูเราเป็นเหมือนลูกของพระองค์พระองค์ทรงหวงแหนเราเท่านั้นเองเราขอวิงวอนพระเจ้าที่จะสงสารลูกของพระองค์คนนี้ด้วยที่จะให้ได้รับการดูแลปกป้องคุ้มครองในเวลาที่เหมาะสมทนทุกข์ทรมานสามารถที่จะมีกำลังสู้ทนกับสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยกำลังด้วยความรักด้วยการคุ้มครองจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเราดำเนินชีวิตกันแบบนี้ต่อไปด้วยความหวังในพระองค์จะไม่หยุดหย่อนจะไม่ย่อท้อในการเป็นทาสสมัครรับใช้ปรนนิบัติในพันธกิจของพระองค์ครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในรายการของเรานะครับในช่วงที่ผ่านไปนั้นเป็นช่วงของเทศกาลวันอีสเตอร์วันคืนพระชนนะครับเราได้ นำพระกิตติคุณยอห์นมาศึกษาเจาะลึกในเรื่องของเหตุการณ์ลำดับต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลวันอีสเตอร์เรื่องราวของพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าแท้และทรงเป็นมนุษย์แท้ที่ได้มาช่วยตายไถ่บาปให้กับมนุษยชาติและดูการศึกษาดูเรื่องราวการที่พระเยซูคริสต์ให้ความสำคัญสำหรับสาวกของพระองค์ในช่วงการคืนพระชนของพระองค์จบลงที่พระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดผ่านไปนะครับซึ่งเราจะพักการศึกษาเรื่องราวของพระกิตติคุณยอห์นไว้ตรงบทที่ยี่สิบเอ็ดที่เราเรียนรู้ร่วมกันผ่านไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมที่เราได้ทิ้งท้ายไว้เมื่อก่อนเทศกาลวันอีสเตอร์นะครับนั่นคือพระธรรมเศคาริยาเราจะนำมาศึกษากันต่อนะครับจากตอนที่แล้ววันนี้เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับในพระธรรมเศคาริยาบทที่เก้านะครับเราจะอ่านกันทั้งบทเลยนะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งไปจนถึงข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งในพระคัมภีร์นะครับได้เขียนหัวข้อของพระธรรมตอนนี้เอาไว้ว่าการพิพากษาศัตรูของอิสราเอลนะครับเศคาริยาบทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบเจ็ดมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คารุวาท พระวจนะของพระยาเวมากล่าวโทษเมืองหัดรากและจะมาอยู่เหนือเมืองดามัสกัส เพราะว่าเมืองซีเรียเป็นของพระยาเว แม้กระทั่งอิสราเอลทุกเผ่าด้วย เมืองฮามัตซึ่งมีเขตแดนติดกันก็รวมอยู่ด้วยไทระกับไซดอนแม้จะเป็นเมืองฉลาดก็ตาม ไทระสร้างกำแพงป้อมไว้กันเมืองและสะสมเงินไว้เป็นกองอย่างกองฝุ่นและทองคำอย่างฝุ่นตามท้องถนน นี่แน่องค์เจ้านายจะทรงปลดเอาข้าวของของเมืองนี้ไปเสีย และเหวี่ยงทรัพย์สินของเมืองนี้ลงไปในทะเล และไทระจะถูกไฟเผาผลาญเสีย เมืองอัชเคโลนจะเห็นและกลัวเมืองกาซาจะเห็นและสั่นสะท้านอย่างยิ่ง เมืองเอโครนด้วยเหมือนกัน เพราะความหวังของเมืองนี้จะหมดไป กษัตริย์จะตายไปจากเมืองกาซา เมืองอัชเคโลนจะไม่มีคนอาศัยอยู่ คนเลือดประสมจะมาอยู่ในเมืองอัชโดด เราจะทำให้ความหยิ่งผยองของฟิลิสเตียสูญสิ้นไป เราจะเอาโลหิตออกไปเสียจากปากของเขา และเอาของโสโครกออกไปจากระหว่างซี่ฟันของเขาเสีย คนที่เหลืออยู่ในเมืองนี้จะเป็นของพระเจ้าของเราด้วย จะเป็นเหมือนตระกูลหนึ่งในยูดาห์ และคนเอโครนจะเหมือนคนเยบุต และเราจะตั้งค่ายที่นิเวศของเราเป็นกองยามเพื่อจะไม่ให้ใครเดินทัพไปมาได้ จะไม่มีผู้บีบบังคับมาข่มขี่เขาได้เพราะบัดนี้เราเห็นกับตาของเราเอง ธิดาแห่งสิโยนเอ๋ยจงร่าเริงอย่างยิ่งเถิด โอบุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ยจงโห่ร้องนี่แน่กษัตริย์ของเธอเสด็จมาหาเธอ ทรงความยุติธรรมและความรอดพระองค์ทรงอ่อนสุภาพและทรงลาทรงลูกลา พระองค์จะทรงกำจัดรถรบเสียจากเอฟราอิม และม้าเสียจากเยรูซาเล็ม ธนูสงครามถูกกำจัดเสียด้วย และพระองค์จะทรงบัญชาสันติภาพให้มีแก่ประชาชาติทั้งหลาย อาณาจักรของพระองค์จะตั้งอยู่จากทะเลนี้ไปถึงทะเลโน้นและจากแม่น้ำนั้นไปถึงสุดปลายพิภพ ส่วนเจ้าเล่า เพราะโลหิตแห่งพันธสัญญาของเราซึ่งมีต่อเจ้า เราจะปลดปล่อยเฉลยในพวกเจ้าให้เป็นอิสระจากบ่อแห้งนั้น โอเฉลยที่มีความหวังเอ๋ย จงกลับไปยังที่กำบังเข้มแข็งของเจ้า วันนี้เราประกาศว่า เราจะคืนแก่เจ้าสองเท่า เพราะเราได้ดัดยูดาห์เหมือนโค้งคันธนู เราได้ทำเอฟราอิมให้เป็นลูกธนู โอซิโยนเอ๋ย เราจะเร้าใจบุตรทั้งหลายของเจ้าให้ต่อสู้ ต่อสู้บุตรทั้งหลายของเจ้านะกรีซเอ๋ย และแกว่งเจ้าอย่างดาบของนักรบ แล้วพระยาเวจะทรงปรากฏเหนือเขาทั้งหลาย และลูกธนูของพระองค์จะออกไปเหมือนฟ้าแลบ พระยาเวองค์เจ้านายจะทรงเป่าเขาสัตว์ และเสด็จไปในลมพายุจากทิศใต้ พระยาเวจอมทัพจะพิทักษ์รักษาพวกเขาไว้ และเขาจะล้างผลาญและเหยียบนักยิงสลิงลงและจะดื่มโลหิตของเขาอย่างเหล้าองุ่น และจะอิ่มเหมือนชามเปียกชุ่มเหมือนมุมแท่นบูชา ในวันนั้น พระยาเวห์พระเจ้าของเขาจะทรงช่วยเขา และเขาทั้งหลายเป็นประชากรของพระองค์ดังฝูงแกะ เขาจะส่องแสงในแผ่นดินของพระองค์อย่างกับเพชรที่อยู่ในมงกุฎ เออนั่นช่างดีและสวยงามเสียจริงๆเมล็ดข้าวจะทำให้คนหนุ่มเติบโต และเหล้าองุ่นจะทำให้หญิงสาวเจริญวัย คุณผู้ฟังครับภาพรวมของพระธรรมเศคาริยาบทที่เก้านี้นะครับเริ่มต้นเนื้อหาในส่วนที่เศคาริยามองล่วงหน้าไปยังวันแห่งพระยาเว เมื่ออิสราเอลซึ่งมีฐานะเป็นประชาชาติหนึ่งของพระองค์นั้นให้กลับคืนสู่สภาพดี ถูกการเปลี่ยนแปลงได้รับการยกชูขึ้นโดยพระเจ้าในแผ่นดินของพวกเขาเอง ซึ่งภาพของการกลับคืนดีของประชากรของพระเจ้าประชาชาติอิสราเอลนั้นเป็นภาพที่เล็งไปถึงอนาคตที่เป็นภาพใหญ่ที่กำลังกล่าวถึงเรื่องราวของวันแห่งพระเมสสิยาที่จะมาปรากฏและอิสราเอลถูกทำให้กลับคืนสู่แผ่นดินของตนและพระเจ้าได้ทรงอวยพรพวกเขาโดยยกชูพวกเขาขึ้นเหนือบรรดาเพื่อนบ้านของพวกเขาที่เป็นคนต่างชาติและสำหรับบทเรียนที่จะนำมาสำหรับเราทั้งหลายที่จะใช้ในชีวิตประจำวันของเราในปัจจุบันนี้เป็นภาพที่พระยาเว องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการอยากจะให้เรารู้ว่าแม้เราจะหลงเจิ่นไปและมีความเหน็ดเหนื่อยมีความอลหม่านชีวิตไม่เคยหยุดพักไม่เคยได้รับการพักสงบในการปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าในการอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าเพราะเราหลงเจิ่นไปตามวิถีทางของเราทั้งหลายและเราหลงไปปรนนิบัติพระของคนต่างชาตินั่นก็คือสิ่งที่เป็นรูปเคารพทั้งหลายรวมทั้งทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยอาชีพเกียรติยศชื่อเสียงทุกสิ่งทุกอย่างที่มาแทนพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นได้นำเราให้ยิ่งห่างไกลไปจากพระเจ้าและยิ่งทำให้เราเหน็ดเหนื่อยแต่วันนี้พระธรรมของพระเจ้าตอนนี้จะมีโอกาสหนุนใจเราทั้งหลายว่าถ้าเราอยู่ในพระเจ้าเมื่อวันเวลาของพระเจ้ามาถึงเราจะได้พบสถานที่ที่เรียกว่าที่พักสงบสำหรับเราทั้งหลายนั่นก็คือเราจะมีสันติสุขมีความเงียบสงบที่แตกต่างจากความอลหม่านการทะเลาะเบาะแว้งสงครามหรือการต่อสู้หรือการทรยศหักหลังต่างๆในอดีตแต่เราจะได้พบกับสันติสุขในพระเจ้ารวมทั้งศัตรูรวมทั้งเพื่อนบ้านที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าก็จะได้รับพระพรนั้นเพราะชีวิตของเราทั้งหลายเพราะความเมตตาของพระยาเวห์ของเราในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับและมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ที่บันทึกอยู่ในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันหนุนใจให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันในตอนนี้เลยนะครับซึ่งมีใจความว่า ในพระธรรมบทนี้เป็นจุดเริ่มต้นของครึ่งหลังของพระธรรมเศคาริยาห์ ในแปดข้อแรก เราได้อ่านคำพยากรณ์ถึงชัยชนะของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชซึ่งเดินทัพผ่านเมืองเยรูซาเล็มไปโดยไม่ได้ปิดล้อมเมืองนี้เลยเพราะพระเจ้าทรงปกป้องเมืองนี้ไว้ หน้าที่แห่งความชื่นชมยินดีอันเหลือล้นนี้ได้ปรากฏต่อไปว่าจอมกษัตริย์กำลังเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มแล้ว พระองค์มีพระลักษณะที่เด่นชัดนั่นก็คือพระองค์ทรงธรรมพระองค์มีกิริยาที่ถ่อมสุภาพและอาณาจักรที่พระองค์กำลังจะเสด็จมาก่อตั้งนั้นจะเป็นอาณาจักรที่ทุกชนชาติอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ชนชาติยูดาห์จะได้รับพระพรอย่างเหลือล้น ทำให้พวกเขานำเอาพระพรเหล่านั้นมาเฉลิมฉลองความมหัศจรรย์ของการช่วยกู้ของพระเจ้า พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ปิติยินดีในการช่วยกู้ประชากรของพระองค์ให้พ้นจากเงื้อมมือของศัตรูของเขา พระองค์เป็นเสมือนผู้เลี้ยงแกะที่คอยช่วยเหลือฝูงแกะของพระองค์ให้ปลอดภัย ชาวอิสราเอลมีคุณค่าต่อพระองค์ดังอัญมณีล้ำค่าที่อยู่บนยอดมงกุฎ และเราทั้งหลายรู้จักความชื่นชมยินดีนั้นเพราะพระเยซูคริสต์จอมกษัตริย์ผู้ถ่อมสุภาพได้เสด็จมาสู่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อเป็นผู้เลี้ยงที่ดีของเรา พระองค์ทรงพร้อมที่จะสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อเราที่เป็นฝูงแกะของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เรามีโอกาสที่จะทบทวนภาพที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มใช้เวลาใคร่ครวญถึงพระลักษณะของพระองค์ที่ทรงหล่อหลอมทุกสิ่งให้เกิดขึ้นทั้งความชอบธรรมและความถ่อมสุภาพและถวายตัวของเราที่จะปรนนิบัติรับใช้องค์พระเยซูคริสต์จอมราชาองค์สันติราชและพระผู้ช่วยให้รอดของเราตลอดไปนะครับเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีของเรา คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรปกป้องคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกทุกท่านให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ข้าแสวงหาพระองค์ โปรดทรงเป็นเพียงผู้เดียวที่ให้สุขใจ หันมา ใกล้ชิด พระพักตร์ และเมื่อข้าเข้าใกล้พระองค์ ข้าถวายดวงใจรัก ข้าถวายกายของข้า และชีวา แด่พระองค์ ข้าแสวงหาพระองค์โปรดทรงเป็นเพียงผู้เดียวที่ให้สุขใจ ก้มกราบ เพื่อหา พระพักตร์ และเมื่อข้าเข้าใกล้พระองค์ ข้าถวายดวงใจรัก ข้าถวายกายของข้า และชีวา แด่พระองค์ และเมื่อข้าเข้าใกล้พระองค์ ข้าถวายดวงใจรัก ข้าถวายกายของข้า และชีวา แด่พระองค์ ข้าถวายกายของข้า และชีวา แด่พระองค์